ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมนายประยงจากไร่ตระกูลปีเลี่ยมนะครับ ก็ได้พามาชมแปลงหญ้าใน ต่อสองนะครับหลังจากตัดไป สองอาทิตย์นะครับ ก็งามเร็วนะครับ หญ้าใน ท่านที่สนใจอยากจะเอาไปท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับให้วัวให้ควาย หรือว่าอยากจะได้ไปให้วัวให้ควาย ข้างในตระกูลปีเลียมกะพร้อมตัดให้ซุมือนะครับ งามเร็วนะครับ หญ้าในงามเร็วโปรตีนสูง รอบตัดเร็วนะครับ นี่คือ ผลงาน ต่อสองนะครับ หลังจากตัดไปได้สองอาทิตย์นะครับ งามเร็วท่านตัดให้วัวให้ควายกินนะครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจก็ อยากจะได้ไปปลูกต้อนรับนาแรงให้วัวให้ควายนะครับก็ สั่งจองท่อนพันธุ์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก สอง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่นะครับผม นี่นะครับ นี่คือต่อสองนะครับพี่น้อง สองอาทิตย์นะครับ ผมก็ได้มาถ่ายให้เบิ้งนะครับผม ทนแรงทนน้ำนะครับ หญ้าใน เอาติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรที่ฝากไว้ในคลิปนะครับครับมื้อนี้ก็เอาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ